ใครอ่ะ
เราลี
อ๋อเก่งเว้ย
โอ้ย
เออเก่งตัวนี้เก่ง
เห็นไหม แอบลงไหมครับ ลง ลง เดินไป โอ้ย
หนูกินนม
โอ้ย มา
ถึงตอนนั้นว่าตอนเล็กๆแบบ
เดินนะ
ตอนใหม่ๆนั่งจ้ะ
ไม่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 เดี๋ยวอาบให้ ไปไปเดี๋ยวอาบให้ ตักไปนึกว่าจะกิน คนใส่ตัวเต็มเลย
ยังไงก็ไอ้คนไปนู่นเลย
บนสูงบน บน
กินนะกินเออกินเออจะกินกิน
บนสูง เด็ดบนเด็ดไป
เอาเอาเอา <laughs> ไม่รู้งานเลยเออ
มาบน บน มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยเอา เอา มา ไหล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  บนสูง เดิน เดินเดิน
มาแล้วพี่ตั้มเลยเนี่ย
เอา เก็บเลยพอแล้ว ตรงไหน เอาเอา เอาพอแล้ว เอา ไม่